สวัสดีครับทุกคน มาแล่รังผึ้งกันแล้วครับวันนี้ ว่างๆต้องมาสำรวจบ่อยๆนะครับ ต้องสำรวจประจำนะครับเพื่อหมดเพื่อไร นี่นะครับ ก็ยังไม่เข้านะครับ นี่นะครับหลังนี้ ไม่ได้แต่งพี่ครับ มีไอ้นู กิ่งมากิ่งไรอยู่ไม่ได้นะครับปันนี้ ผึ้งมันจะ ไม่ก้าวมาเพื่อหมดเพื่อไร เดี๋ยวไม่ว่างจะแต่งที่ครับเดี๋ยวแต่งวันไหนเดี๋ยวก็แต่งครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ต้องมาแลเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ไม่มีครับ นะครับ ล็อกมากับไม่ได้แทง นะครับหลังนี้ ก็ยังไม่ก้าวนะครับ ล็อกกับไม่ค่อยว่างพอดี ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่นะครับ ในหลังเดียวครับหลังเดียว ไม่ค่อยว่างครับไม่ค่อยว่าง ดูครับฝากติดตามด้วยนะครับ จะแลกข้างในไหมครับเดี๋ยวเปิดให้แลกครับ จะแลกว่ามีน้ำว่านหรือไม่นะครับแป๊บนึงครับ เอาครับเดี๋ยวเปิดให้แลกครับเปิดให้แลกอีกที่ครับ โอ้เส้นไว้ครับเจอครับ